ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ขบันดาท่านพุทธบริษัทฟังเรื่องหน,นีนรกตอนที่17บเจสำหรับตอนที่17บเจนี่ก็มีสินห้าโดยเฉพาะแล้วอาจจะมีกำหมดสิบต่อท้ายอีกคือว่าที่พูดมาแล้วนั้นทั้งหมดเป็นสินหควบกำหมดสิบ แต่ก็เป็นการมาเอินอย่างยิ่งที่กขบดสิบไม่มีสินไม่มีไม่มีบทสุราอยู่ด้วยคือไม่มีข้อว่าสุราดังน,นวันนี้ในตอนต้นนี้ขอพูดเรื่องข้อสุราแต่ในการพูดต่อไปนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นจะไม่ต้องอธิบายมากเพราะคำว่าสุรามีไรน่บรรดาท่านพุทธบริษัทนั้นหลายรู้จักดีอยู่แล้ว และกโทษเขาสุราเรมีไรเป็นยังไงเา็าทราบอยู่แล้วในปัจจุบันแต่ก่อนจะพูดถึงข้อว่าสุราเรมีไรการดื่มน้ำเมาสุราในเ็ลของกลัน่นมีไรนี่ยังไม่เด้กลัน่นเช่นน้ำขาวอ,อุนน้ำตันเมาเป็นต้นก่อนจะพูดถึงเรื่องนี้ก็ขอพูดเรื่องการหนีนรกอย่างย่อไว้ก่อน คำว่าย่อก,ก็หมายความว่าย่อ,อเฉพาะคำพูดแต่สูตรจริงๆเต็มอัตราการหนีนรกสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไวไ้วัยตัดสัญโยตส,สามราการซึ่งเป็นกิเลสใหญ่ซึ่งเป็นเครื่องผูกพันกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ลงอบายภูมิสัญโยจริงๆมีความรู้สึกตามนี้ คิดว่าชีวิตนี้จะไม่ตายแล้วก็มีความสงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอาริยสงฆ์ไม่ยอมใช้ปัญญาพิจารณาความดีของท่านไม่ยอมรับนับถือเลยและก็ระมดสินห้าคือการรักษาสินไม่จริงไม่จังสักแต่ว,ว่าสมาทานแล้วก็เลิกกันไปอย่างนี้ถือว่าคนตกอยู่ในขอบข่ายของกิเลสขืนสัญ,ญโยต ที่คอยร้อยรัดบรรดาเ่านพุทธบริษัทที่ไม่ปฏิบัติตนจริงให้ลงลบายาูมิถ้าเราจะหนีกันพระพุทธเจ้าแนะนำไว้ว่าให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายและสมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าจงอย่าประมาทในชีวิตจงอย่าคิดว่าความตายจะเข้าถึงเราในวันพรุ่งนี้ ให้มีความรู้สึกว่าความตายอาจจะทึงเราในวันนี้ไว้เสมอจะได้สร้างความดีความดีอันดับแรกที่สามารถจะดึงเราให้พ้นรกโชคราวนั่นก็คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์แล้วก็มีการปฏิบัติตรงต่อสินห้าคือรราษาสินห้าหครบถ้วนอย่างนี้เป็นปกติ เท่านี้แลบรรดาท่านพุทธบริษัทขึ้นชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่คือหนึ่งนรกสองเปรตสามสุรกายสี่สติจฉานจะไม่มีแก่ท่านทุกทุกชาติไปถ้าการเกิดของท่านยังมีกี่ชาติแดนเด็กสีนี้ท่านยังไม่ไกลับมาอีกบาปกรรมเก่าๆที่บรรดาท่านพุทธบริษัททำไปแล้ว จะเป็นบาปหนักบาปไหนบาปเบาขนาดไหนก็ตามไม่สามารถจะดึงท่านลงอบายภูมตอไปความจริงความรู้สึกการตัดอารมณ์สามรายการนี้ก็รู้สึกว่าไม่ยากเพราะคนที่มีปัญญาถ้าไม่ไร้สติสัมปชัญญะไม่มีความประมาทเพื่อการดื่มสุราจะมีไร ก็เข้าใจตามความเป็นจริงได้ว่าชีวิตนี้ตายแน่ด้วยความตายก็ไม่ใช่ต้องรอแก่ถึงตายท่านนั้นหลายผู้รับฟังก็เห็นแล้วว่าเด็กที่เกิดมาภายหลังเราตายไปแล้วไม่รู้ว่าเท่าไรเหลือแต่เราเท่านั้นที่ความตายจะเข้ามาถึงเมื่อไรก็ไม่ทราบข้อนี้ก็เป็นของคิดถึงง่ายๆ สำหรับพระพุทธเจ้าก,ก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีเราจะเชื่อก็เชื่อกันที่ศีลพิจารณาดูว่าศีลห้ามีประโยชน์กับเราไหมการฆ่าสัตว์ต่ชีวิตเราอาจจะชอบทำเขาก็ได้แต่ถ้าเขาทำเราบ้างเราก็ไม่ชอบถ้าเราเมิดข้อน,นี้ก็มีแต่ศัตรู ข้อที่สองการลักการขโมยของของชาวบ้านนี่อันตรายใหญ่ก็มีกับเราลองคิดถึ้งใจเราบ้างว่าทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยยากแต่ใครก็ทําแบบนั้นเข้าเราจะมีความรู้สึกยังไงเราก็ไม่ชอบใจเหมือนกันแล้วข้อต่อไปคือการเมีสมิมชาจารย์สามีพัญญาของเราที่เรารัก ถ้าใครมาละเมิดความรักใครจะพอใจไหมเราไม่พอใจถ้าไปทำกับเขาเขาก็ไม่พอใจเราก็สร้างศัตรูวาจาโมสาวาดคนที่มีจิตสะอาดจ,จริงๆเขาไม่พูดโกหกหมเท็จเพราะเป็นปัจจัยให้เพื่อนที่รักเขาจะเป็นศัตรูกับเราเขาเกลียดน้ำหน้าที่เราพูดไม่จริงในการเด่มสุรามีไร เป็นปัจจัยเกิดความระหมาดทำชั่วทุกอย่างได้นี่ระบรรดาแต่พุทธบริษสทังหลายถ้าเราเมิดศินมันก็ชั่วแบบนี้มีแต่ความเล่าร้อนรวมความในการจะรักษาสินเป็นของไม่หนักตอนนี้ไปก็ขอพูดถึงสิลข้อที่ห้าเ <c oughs> สำหรับสิ่งข้อที่ห้าดังกล่าวว่าสุรามีระยะมชะป,ประมาณฐานาาวีรมณี เราจะง,งดเว้นไม่ดื่มสุราได้มีไรมันเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาทเพราะการดื่มสุราได้มีไรบรรมันดาทนพุทธบริษัทถ้าพูดกันตามภาษาชาวบ้านจริงๆเพื่อความเข้าใจถ้าพูดภาษาพระก็รู้สึกว่าจะนิ่มนวนเกินไปเข้าใจยาก เวลานี้กำลังคุยกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทขอพูดภาษาชาวบ,บ้านก็แล้วกันคนกินเหล้าด้วยคนกินสุราและเมรัยก็ถือว่าคนนั้นตั้งใจเป็นคนบ้าโกรธไหมท่านที่ดื่มสุราและเมรัยท่านโกรธหรือเปล่าเวลาท่านไม่เมา ลองมองดูเพื่อนของท่านที่เมาอยู่ก็แล้วกันตามโบติเธออาจจะมีจริยานิ่มโนนมากพูดจามีเหตุมีผลทำการงานดีพอกินเหล้าเมาพอเมาขั้นต้นเ,เรียกว่าเมาพอเซนิดๆจิตเติมหวานไหวสุราแปวอะกระาสามารถกลา้าทำความชั่วได้ทุกอย่าง ได้อายเรียกว่าความชั่วทุกอย่างทําได้หมดกล้าแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นความกล้าครั้งแรกก่อนที่จะซื้อเหล้าครั้งแรกจะตอนแล้วตัวอ,อีกหาว่เหล้าท้สุรานี่มันแพงเกินไปลดเท่านั้นได้ไหมรลเท่านี้ได้ไหมตอนนี้ยังไม่กลา้าเพราะยังไม่ดื่มแต่พอดื่มเข้าไปมือนมึนความกล้าปรากฏ ตอนนี้เอามาเลยเท่าไรเท่ากันหมดเท่าไรหมดไปนี่ความกล้าเกิดขึ้นแล้วแต่กล้านี้ไม่ใช่กล้าดีกล,ากล้าสร้างความยิ่หายไข้ตนให้เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวเงินมันสุดสิ้นไปแล้วก็สามารถกล้าทําความชั่วได้ทุกอย่างคนที่เคยดื่มสุรา แล้วเลิกดื่มสุราแล้วเขารายงานให้ทราบว่าเกลียดคนดื่มสุรามากเคยถามว่าสมัยที่คุณดื่มสุราคุณมีความรู้สึกยังไงเขาตอบว่าจริยาแบบนั้นที่ทําไปมันภูมิใจนี่เห็นได้ว่าคนมึนเมาสุราเนี่ยสามารถสร้างความเร็วได้ทุกอย่างตอนนี้โทษเรื่องการดื่มสุดาเม่ไร อาตมาจะไม่พูดมากกคนรู้จักอยู่แล้วไอ้เงินที่ดื่มสุราเมรัยที่บรรดาแต่พุทธบริษัทถ้าเราจะเก็บไว้ไม่ใช้มันเลยเนี่ยเก็บฝาธนาคารไว้เข้าใจว่าดอกเบีย้ยจะงอกปีนี้เขาได้หลายบาทแต่ว่าเราเป็นคนฐานะไม่ค่อยดีนัก ก็ไม่เก็บเวละจะใช้แต่ใช้ซื้อกับข้าวซื้ออาหารการบริโภคให้ลูกไปโรงเรียนเอาเงินจำนวนนี้เสียค่าเราเรียน,นสขาถ้าลูกเรียนมัธยมหรือมาหาวิทยาลัยลลไม่เยอิทยาลัยเข้าใจว่าสามารถจะช่วยลรกได้ดีอาตมาเองก็ไม่เคยดุ่มสุรามาตั้งแต่เกิดจั่ากับบัดเวลานี้ยังไม่รู้รสสุราจริงๆเป็นยังไง และเขาดื่มสุรากันวันนะัท่าไรก็ไม่ทราบสมมติว่าเวลานี้ค่าของเงินมันตกหากว่าท่านจะดื่มสุราแล้ไม่ไรสักวันละสิบบาทเข้าใจว่าไม่อยู่นะถ้าขอสุราถ้าคนที่ดื่มสุราได้ความจำเป็นอันนี้ไม่เป็นไรคนดื่มสุราขอสุราจ,จริงวันละสิบบาทไม่อยู่แนะ่สมมติว่าวันละสิบบาท ถ้าสิบวันท่านต้องเสียไปร้อยบาทถ้าสามสิบวันท่านเสียไปสามร้อยบาทถ้าปีหนึ่งท่านเสียไปสามพันสามพันเศษสามพันหกร้อยสามพันหกร้อยเท่าไรก็ตามเป็นวันของปีรวมความว่าปีหนึ่งท่านต้องสูญเสียเงินไปเฉยๆสามพันบาทเศษถ้าวันละสิบบาทน็อย่างน้อย นอกจากนั้นยังเสียเวลาทำมาหากินอีกหากว่าท่านจะใช้เวลาทั้งเวลาดื่มธุราดนำะไม่ไรไมาอยู่สร้างความเป็นสุขกับ,กบลูกกับเมียเรื่องกับผัวที่บ้านไม่ดีกว่าหรือหรือว่าเวลานั้นมานประกอบก,กิจการงานเล็กๆ,ๆน้อยๆชาวบ้านจักตอกบ้างปลูกผักบ้างรดน้ำพรวนดินผักบ้าง ให้ความสะดวกให้ความปลอดภัยกับกับต้ดผักต้นไม้ของท่านอย่างนี้จะมีประโยชน์กว่าหรือว่าท่านนั้นหลายจ้าเงินค่าสุรามาเช่าที่เล็กๆแล้วก็ซื้อพันุ์ผักน้อยๆต่างกำลังเงินสามพันบาทเศษต่อหนึ่งปีเอามาปลูกผักขายโดกปลูดกดอก,กไม้ขายนี้เงินมันจะง,งอกมันสามารถจะสร้างความร่ำรวยกับท่านได้ แต่ว่าท่านทั้งหลายเป็นที่น่าเชืน่นใดจะพระพูดแบบนี้นะมันก็เป็นการไม่ถูกใจคนดื่มสุราอาตมาก็ขอเข้าอาภาัยด้วยถ้าพูดให้เข้าใจสําหรับคนที่ท่านไม่ติดสุราคนที่ชอบสุราจริงๆก็ไม่เป็นไรตามใจท่านพระพุทธว่าพระก็ดีพระพุทธเจ้าก็ดี มีหน้าที่แค่แนะนําเท่านั้นแต่การแนะนําวันนี้อาจจะแรงไปนิดหนึ่งต้องขออภัยด้วยที่มาว่ากันถึงโทษทั้งการเด่มสุราและเมีรายอีกชั้นหนึ่งเป็นเหตุให้ถูกชาวบ้านเขาเหยียดยามว่าเราเป็นคนเลวจริงๆแล้วนะคนเด่มสุราเมรัยจะไม่มีศักดิ์ศรีอะไร ใครเขาจะค,คบหาสมาคมด้วยก็แค่ประโยชน์ของเขาเท่านั้นถ้าจะค,คบอย่างเป็นมิตรแทร้เนี่หายากบรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมารู้จิตใจคือรู้จักชาวบ้านที่ไม่ดื่มสุราและไม่ไรถ้าเวลามีความจำเป็นเรื่องจะเป็นจะตายเกิดขึ้นเขาจะไปไปแนะนำและไปหาท่านไปขอร้องท่านพตายามปกติ เขาก็รู้สึกเหยียดหยามบางทีไม่มีความรู้สึกแต่ใจพูดออกมาทางปากตัวไม่ได้ยินเสมอเก็เรวมความแล้วว่าการดื่มสุราไม่ดีสำหรับชาติปัจจุบันถ้าจะพูดสัมร,ราญย,ยาพบไอ้ชาติข้างหน้าในเรามองไม่เห็นจะบอกอานิสงส์ชาติก่อนของท่านที่มารับผลในชาตินี้ อันนี้สงสัการดื่มสุราก็คือหนึ่งดื่มอยากแบบเบาๆไม่เมาไม่มากนักเกิดมาชาตินี้เป็นคนเป็นโรคปวดทิศสะบ่อยๆถ้ามากไปนหน่อยจะปวดทิ่ะเป็นปกติถ้าดื่มสุราปายกลางโทษสุราปายกลางจะเป็นโรคสมบสตทถ้าดื่มสุราขนาดหนักที่เรียกว่าด็อกเตอร์สุรา ก็จะเป็นโรคบาประโยชน์ให้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทฉะนั้นความเมาขอแนะนําไม่เพียงเท่านี้นอกจากเท่านี้แล้วการดื่มสุราดมเมรัยทาได้ทุกอย่างในความชั่วขอแนะนําว่าธรรมดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายต้องการหนีนรกเคยปฏิบัติในกรมบทสิบละษณ์ตาีิกามาแล้วทั้งหมด แต่ก็ยังไม่หมดบรรดาท่านพระธบริษัทวันนี้ขอตีควบจะไม่พูดยาวนะักต่อไปก็เป็นกโมนดสิบด้านจิตใจด้านจิตใจคือความรู้สึกนี่มีสามอย่างหนึ่งอวิชาเพ่งเลียงอยากจะได้ทรัพย์สมบัติเขาคนอื่นมาเป็นของตนตัดข้อนี้ทิ้งไป ถ้าเข้ากระบวนสิบตัดความรู้สึกอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของตนโดยไม่ชอบทำบอกจากใจคือเป็นคนที่มีกําลังใจไม่อยากได้ทรัพย์สินของใครมาโดยไม่ชอบทำและก็สองพยาบาทมีการจองล้างจองผลายความโกรธนะั้นมีแน่แต่ก็ตัดความโกรธอาจจะมีเพาะเราจะไม่ใช่พระอนาคาม,มีต้องมี แ,แต่ว่าตัดความจองล้างจองผ่านออกไปกดหายและก็แล้วกันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาและก็สามสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกเห็นชอบตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้ก็ขอตีย่อ,อก,กันเพราะแรงไม่คดีตอนที่17บเจ็อ้อโทษตอนที่16ที่ผ่านมา พูดไปพูดมาเกือบหมดแรงเกือบหมดจริงๆเกือบจะไม่จบเรื่องจะไม่จบตอนแต่ตอนนี้พักผ่อนแล้วก็มีแรงบ้างแต่ก็ไม่แน่ใจนักพยาพูดหนักปเปสัเท่าไรในเวลาสักเท่าไรสำหรับกรรมิบทัสิบที่บอกแล้วว่ามีทั้งศีลและธรรมศีลก็คือว่าศีลทุกข้อที่ผ่านมาแล้ว ฝ่ายธรรมะชัดใช้ก็คือไกแอคือมโนกรรมที่ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครอย่างหนึ่งไม่พยาบาเจองลางจองผานอย่างหนึ่งมีความเห็นถูกตามพระพติพเจ้าสั่งทรงสั่งสอนอย่างหนึ่งความจริงทำนังสามรายการนี้ถ้าอย่างอ่อนก็เป็นพระสีทาคามีถ้าปฏิบัติได้อย่างกลางกลาง ก็เป็นอนาคามีถ้าปฏิบัติได้ดับสูงสุดเป็นอารหันต์เลยธรรมะสามเรื่การนี้ไม่ใช่ของเล็กน้อยหนักมากใหญ่มากมีมีคุณมีประโยชน์มากก็มาพูดกันตรงไปตรงมาตีไม่สัน้นว่าการอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นแต่มันยังไม่ดีหยิบออกมานี่ยทำไมจะต้องมีบาปด้หรือ จะลืมว่าบาปนี่แปลว่าชั่วถ้าคิดอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของเขาโดยไม่ชอบทำรักบ้างขโมยบ้างอยากจะแย่งบ้างอยากจะโกงบ้างเปน็นต้นอย่างนี้ที่ว่าคิดบาปจิตเป็นบาปคิดชั่วถ้าจิตมันคิดชั่วแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นกับใจเรื่องจิตกายก็ดีวาจาก็ดีขึ้นกับจิตที่ใจ จิตก็ได้ใจก็ได้พาะชาวบ,บ้านชอบปวดใจบา,บางคนก็ชอบปวดจิตเพราะจิตด้วใจมีอำนาจสั่งกายถ้าจิตคิดเร็วกายก็ทำเร็วแล้วก็จิตก็มีอำนาจสั่งวาจาถ้าจิตคิดเร็ววาจาที่พูดก็พูดเร็วถ้าจิตคิดดีกายก็ทำดีวาจาก็พูดดีฉะนั้นการที่ท่านเอาจิตเข้าไปคิด แล้วก็บอกว่ายังไม่ได้ทำจะมีโทษจะมีบาปไหมต้องขอตอบว่าโทษน่ามีแน่การลักการขโมยการยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของผู้คนอื่นโทษที่จเพึงได้กับท่านในชาติปัจจุบันคือชาวบ,บ้านขเขาเกลียดแล้วก็มีอารมณ์ไม่เป็นสุข โทษในสัมปรายภพบคือชาติหน้าดูกันชาตินี้ก็ได้ว่าคนที่มีจิตคิดอยากจะได้ทรัพย์สมบัติเขาเนคนอื่นโดยไม่ชอบธรำโกงบ้างบวกบ้างอะไรก็ตามหรือว่ายื้อแย่งเขามาได้โดยไม่ชอบธรมก็แล้วกันเขาไม่เต็มใจให้ก็ามาจนได้ได้วยเล่ห์เหลี่ยมต่างๆโทษทันเยียเพึงได้ในการต่อไปก็คือหนึ่งตั้งใจให้ไฟไม่บ้าน เผาผลาญทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่ให้พินาศไปสองเป็นการตั้งใจให้พาลมพัดบ้านให้บ้านพังสามตั้งใจให้น้ำท่วมให้ทรัพย์สินเสียหายสีตั้งใจให้ผู้ร้ายคือขโมยโฉกจริงเรื่อราวลักของปล้นเป็นต้นและจี้เป็นต้นโทษเกินทินาทานเป็นอย่างนี้ ถ้าจิตเราคิดได้ทินาทานก็เป็นการคิดให้อาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับเราพระโทษกรณีทานิทานที่ที่ทำมายติโยนทั้งหลายโดยทุนหน้าเผินทราบไฟที่ไหม้บ้านมาเพราะโทษอทินาทานโกงเขาบ้างบวกเขาบ้างจีป้ปล้นเขาบ้างอย่างนี้เป็นตน้นและน้ำท่วมบ้านของเสียหายลมพัดในบ้านพังของเสียหาย หรือว่าถูกโจมภัยปลมาจากโทษอธินาทั้งสิน้นอธินาทานทั้งสิ้นเนืออธินาทานคือลักขโมยแย่งจีเขาปล้นเขามันมาจากอะไรร่างกายของเราจริงๆไม่ไม่ต่างกับไม่ซีกและไม่สูงือถ้าจะมีสภาพให้ใกล้เคียงกันจริงๆก็อยู่ในสภาพของหุน่นหุ่นถ้าคนไม่ชักไม่นำมันเต้นมันก็ไม่เต้น มันจะนอนเฉยๆถ้าคนไปยกขึ้นมันก็ยืนเอาวางกระแขงลงมันก็นอนเอาหัวลงเอาขาขึ้นมันก็หัวลงเท้าช้าชีฟ้าหุ่นมันไม่มีความรู้สึกที่มันเป็นไปได้อย่างนั้นเพราะคนบังคับข้อนี้มีมาชั้นใดจิตใจก็คลาคนร่างกายก็มันหุ่นในเมื่อจิตใจบังคับร่างกายมันก็ทำ ถามว่าจิตใจบังคับแบบนั้นตายแล้วจะไปอบัยภูมิได้อย่างไงอย่าลืมว่าอยากได้ทรัพย์สมบัติของเขาคืออยากจะโกงบ้างอยากจะตีปล้นบ,บ้างอยากจะปล้นบ้างอย่างนี้เป็นต้นจิตมันคิดแรงมากกว่าที่จะพูดต่อไปตัวอย่างที่ยาเพิ่งเห็นอย่างแท่งโกตุหริิกะ ทณะที่นั่งกินข้าวอยู่เธอเป็นคนจนเข้ามาในบ้านเขานงกะบอดีท่านกะาอดีก็ให้ข้าวที่คนฉลับใช้กินข้าวที่คนรับใช้กินน่ยมันก็ดีสําหรับท่านผู้นี้อยู่แล้วเพราะท่านผู้นี้เป็นคนจนเดินลัดป่ามาหลายวันโอ้ยข้าวมานานหลายวันสามสี่วันคนอดทนนานมีความหิวจะจัดมีความอยากจัจัด,จด ประเภทนี้แม้แต่ข้าวบูดก็พร้อมจะากินได้แต่บ้านก็หาวัดีแล้เศรษฐีบ้ารอาหารคนใช้เนี่ยเขาไม่เลวอย่างเลวที่สุดเขาไอ้มีแกงปลาแกงหมูแกงไก่อาหารประเภทนี้ใช่เป็นของเลวสําหรับมหาเศรษฐีแต่คนจนถือว่าเป็นของดีชั้นเลิศท่านให้อาหารที่แล้วคนรับใช้กิน วาให้กินเขาก็กินแบบอจิอร่รอยแต่ว่าท่านก็หาบุดีกับกินข้าวมาทุป,ปายาตข้าวแบบนี้มันแพงถนัดใจบรรดาแตนพุทธบริษัททั้งหลายคนปกติธรรมดาอาจจะกินได้อย่างฐาน่ายอตมานี่ถ้าจะกินข้าวมาทุป,ปายาตต้องเก็บเงินที่บรรดาแทนพุทธบริษัทเอาไว้เป็นส่วนตัวหลายปีเพราะมันแพงจัด ถ้ามาก็มีความรู้สึกว่าของที่เขาว่าดีเนี่ยมันไม่สําคัญสําคัญแค่กินอิม่มด้วยความรู้สึกของคนที่ไม่ได้กินมันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วข้าวมาทุกประยาตันนี้ท่านกินแล้วถ้าก็แบ่งให้สุนัขทึ่งเป็นสุนัขตัวเมียมันหมอะอยู่ใ,ใกล้ๆแบ่งให้กินบ้างท่านก็กินบ้างแบ่งสุนัขก,กินบ้างโกตัวนี้กะมองแล้วก็มีความรู้สึกว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันมีบุญ เราเป็นคนสี่อีกยังไม่ดินข้าวมาทุกป่ายาติแต่เจ้าจหมาตัวนี้มันดีถ้าญาติสามารถกินข้าวมาทุบป่ายาิได้เท่ามาหาเศรษฐีขณะนั้นเขยังมีจิตใจปลื่มปีติยินดีกับสุนัขอยู่เขาก็ขาดใจตายไปในขณะนั้นจิตออกจากร่างของเขาเข้าไปสู่คันของนางสุนัขเลยเป็นลูกหมาไป นี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลา,ายขณะใดที่มีจิตกังวลอยู่ในเรื่องอะไรเมื่อจิตใจของท่านก่อนจะออกจากร่างมันจะไปจุดนั้นแล้วก็ตัวอย่างที่ท่านหนึ่งอย่างท่านติดสะซึ่งเป็นพระพระองค์นี้แตมาสงสัยว่าจะเป็นพระอริยเจ้านี่ท่านก็สนใจในจีบรแพรของท่านเหมือนกัน ขณะที่พี่สาวาจีวอนแพรมาให้ท่านชอบใจอยากจะหม่มแต่เวลานั้นมันก็ป่วยหนักไม่สามารถจะห่มได้จิตใจก็มีความข้องใจมีพรามปรามปราถนาอยู่แต่แต่ว่าสาวาก็องสมเด็จพระบรมครูพระองค์นี้เคร่งครัดในวระธรรมวินัยมากความจริงผ้าแพรผืนนั้นมันก็ผ้าของท่านเอง เดิมที่เดียวเป็นผ้าเนื้อหยาบให้พี่สาวไปเย็บไปย้อมพี่สาวใหนมันหยาบเกินไปได้ทำเสืใหม่ดึงได้มากรอใหม่ใจการเสใหม่เสร็จก็นานหน่อยเป็นผ้าเนื้อบางๆเขาเรียกว่าผ้าสารดกผ้าสายเราจริงๆอาตมาไม่รู้จักก็เลยล่อจีวอนแพร่จีวอนใหม่เข้าไปเลยก็หมดเรื่องหมดราวไป เป็นผ้าชั้นดีที่หนึ่งสมัยนั้นท่านก็ชอบท่านคิดอยาเจะห่มจีวรเสียตัวนั้นแต่มันก็ไม่หายสักทีนอนลุกไม่ขึ้นก็พอดีขณะที่พี่สาวเอาผ้าจีวรเนื้อดีมาให้ท่านบอกว่านี่ป่ปช่ผ้าของฉันพี่ผ้าองฉันเนื้อหยาบพี่หยิบผ้าผิดผ้าเนื้อดีอันนี้ฉันรับไม่ได้พี่สาวก็บอกว่าไม่ใช่มันผ้าของคุณเอง แต่พี่ไปทําให้มันดีขึ้นท่านยึงยอมรับรับแล้วก็ไม่ตราจะห่หมลุกไม่ขึ้นคิดว่าตาหายมีแรงมาไหลจะห่มผ้าเหมือนนั้นในที่สุดท่านก็ตายไปเสียก่อนหลังจากตายแล้วก็ไปเกิดในเป็นเลนจน,นได้เข็บของจีวรเลนตัวเล็กๆนิดนิด,นดมองเห็นยากเมื่อตายเจ็ดวันก็ตายจากเลนไปเกิดชั้นโดสิต นี่แบตบ่วรดาท่านพุทธบริษัทเห็นว่าถ้าจิตเราคิดประเภทไหนมันได้อย่างนั้นเวลาตายไปตัวไม่ได้ไปจิตไปไมันไม่เมื่อท่านหลายอย่างจะได้ทรัพย์สินให้บคนลอื่นเข้ามาเป็นสมบัตยของตนโดยไม่ชอบทำก็ถือว่าเป็นการคิดอยากให้ไฟไหม้บ้านคิดอยากให้ลมพัดบ้านใ้บ้านพังทรัพย์สินเสียหาย อยากให้น้ําท่วมให้ทรัพย์สินเสียหายอยากให้โจรปล้นของท่านลักขโมยปล้นจีเป็นต้นอลรันดาแต่พุทธศาสนิกชนก็เ,เลยไม่ได้พูดทังคุนกันพูดแต่โทษเวลาก็หมดพอด,ดีสําหรับตอนนี้ขอยุติพเพีแต่เพียงเท่านี้เพราะความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี